โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Super Sus นะครับทุกคน ห่างหายกันไปนานนะครับเกมนี้ เอ้ยไม่ใช่เกมนี้ดิ ก็หมายถึง ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปไปนานเหมือนกัน ก็คือ สามสัปดาห์ได้นะประมาณนั้นแหละไม่ถึงเดือน ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเป็นบทบาทไคจูนะครับบทบาทใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆประมาณเกือบสัปดาห์นึงได้ละ ไคจู ใครเคยดูบ้างไคจู เราขอเปลี่ยนชื่อก่อน ชื่อของเราก็คือ ไดโนเสาร์ ไดโอไดโนก็เขียนเพจ โอเค ไปได้เลย ไคจูมันคล้ายๆก็อดซิลล่านะแต่ผมผมว่าไดโนเสาร์มันดูดีกว่า เสื้อผมเหมือนป่ะเสื้อผมอะสวยป่ะ ไงคล้ายๆกันเลยเนาะ สีแดงก็ดูสวย โอเค ว้าวอุ้ยเสื้อนี้ตำนานนะเนี่ย ได้เป็นไหมเอ้ยได้เป็นแล้วอ้าว ไม่มี โอ้ได้เป็นแล้วไคจู ว้าว เย่เป็นไงการตัดต่อ มันไม่ใช่การตัดต่อมันคือการคัดยังไงดีว่า ผมรู้ ฮันนี่บีฮันนี่บีมาเกาะแล้วดิฮันนี่บี
มีที่ไหนใต้เลย แนน
ไม่รู้ ฮันนี่บีอยู่ไหน ฮันนี่บีใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยฮันนี่บีใครเป็นฮันนี่บีมาเกาะหน่อยฮันนี่บี ฮันนี่บีไม่สนใจเลยอ่ะ
แอมเฮ้ย คาโปโป แค
ฮันนี่บี
โคตรขาง
เฮ้ยฮันนี่บีอยู่ไหน ฮันนี่บีฮันนี่บีอยู่ในนี้เหรอ เออคนเต็มเลย คนเต็มเลย คนเต็มเลยว้าว เฮ้ย เฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ย เฮ้ย พังท่อก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ฆ่าเองก็ได้มาเออจบ โอ้ อุ้ยตายเต็มเลย ใครใครฆ่า เราเรากำลังเดินไปแก้อยู่ เมื่อกี้เราเห็นไคจูด้วย
เราไม่รู้ว่าใครใครคือใคร
เราเราสงสัยสีขาวอ่ะ
เอาอะไรเอายังไงเอายังไง
เราว่าเรากดข้ามนะ เรากดข้าม เนาะเนาะเนาะ
โนโนเอาสีเหลืองไปก่อนแป๊บ
โอเค แล้วแต่คุณเลย
เอาเหลืองไปก่อนแป๊บนึง
โอเค เอาเหลืองไป ขอบคุณที่เอาเหลืองไป อ้าว ไอ้เหลือง เย่ชนะ เย่ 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 สวัสดีจ้า เย่สวัสดีจ้า เอ้ย อยู่นิ่งๆ โอ้ยบอกให้อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ เร็ว เดี๋ยวเราไปช่วยทำ quest ใช่ เดี๋ยวเราไปช่วยทำ quest เดี๋ยวเราช่วยทำ quest นี่ไง โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ เย่ชนะ เราไปตาต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้ มาตาต่อไปกันอย่างเร็วไวนะจ๊ะ หูยไคจูก็เล่นง่ายนะเนี่ย แต่ว่าผมว่านะประเด็นมันควรจะเดิน ผมว่านะ ควรโดน nerf หน่อย โดน nerf น่าจะดีแหละถ้าโดน nerf เพราะว่า น่าจะโกงเกินไปหรือเปล่า ทำลายท่อได้ด้วย ถ้าคนเยอะๆก็คือถ้าสมมุติว่าเหมือนเมื่อกี้อะห้องสื่อสารอะ ไม่แพ้ไปเลยเหรอ เฮ้ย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  ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้มีทหารไหม ไม่รู้ไอแดงมันตายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มานี่ เออ เฮ้ย คนตายเต็มเลย เดี๋ยวเราช่วย เฮ้ย จะหนีเราไปไหน จะหนีเราไปไหนอ่ะ อืม อืม อร่อย ยอด อย่าหนีเรา แตกหนึ่ง เย่ชนะ ฮะ เร็วเกิน ชนะอีกแล้วเหรอเนี่ย อะไรกันเร็วจริงๆเลย อ้อ เร็วมาก โอ้ยแหกปากทำไม โอ้ โอเคครับ โอ้ยหัวบังหน้า เอ่อโอเคครับทุกคนวันนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบคลิปนี้หรือเปล่าใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้ผมทำตัวอะไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ